หลายๆคนรู้สึกว่าเวลาที่แม่บ่นแม่ด่ารู้สึกว่าแม่ทำตัวน่ารำคาญบางคนไปคิดได้อีกทีตอนที่มันสายไปแล้วบางคนไปคิดได้อีกทีได้แต่ดูลูกดูหน้าแม่ตัวเองบางคนคิดถึงแม่ได้แต่จุดธูปไหว้กระดูกที่อยู่บนโกศบนหิ้ง ลูกเบื่อแม่ตัวเองมากตัดสินใจที่แบกแม่ตัวเองขึ้นบ่าเพื่อไปปล่อยในป่าลึกระหว่างทางที่ลูกเดินพาแม่ไปปล่อยเนี่ยแม่ไม่พูดอะไรสักคำเลยได้แต่หักกิ่งไม้ไว้ตามทางเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทันใดนั้นเองพอไปถึงในป่าลึกลูกได้วางแม่ลงแล้วก็เดินจากไปแม่ได้ตะโกนขึ้นพูดมาว่าเดินตามกิ่งไม้ที่แม่หักไว้นะลูกหลายๆคนมีแม่แต่ไม่เห็นคุณค่ารู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายรู้สึกว่าเวลาที่แม่บ่นแม่ด่ารู้สึกว่าแม่ทำตัวน่ารำคาญบางคนไปคิดได้อีกทีตอนที่มันสายไปแล้วบางคนไปคิดได้อีกทีได้แต่ดูลูกดูหน้าแม่ตัวเองบางคนคิดถึงแม่ได้แต่จุดธูปไหว้กระดูกที่อยู่บนโกศบนหิ้งให้คุณคิดได้ตั้งแต่ตอนนี้ว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่บางครั้งอาจจะพูดจาไม่เข้าหูบางครั้งอาจจะพูดจาที่เราฟังดูแล้วรู้สึกน่ารำคาญแต่ให้เรารู้ไว้เลยว่าลึกๆแล้วพ่อแม่ทุกคนรักลูกเสมอผมเคแมนครับ สิรภพ เเจ้งชูช่วย